ปกติแล้วเวลาร้องแพทยสภาจะร้องว่าหมอรักษาผิดเช่นคนไข้คลอดลูกอ่าแม่ตายอะไรเงี้ย
อืม
งั้นการร้องว่าหมอหมอรักษาหมอรักษาผิดเนี่ยมันเป็นวิธีการร้องทั่วๆไปแต่คดีนี้ที่มันพิสดาร คือไม่ป่วยแต่ทำตัวป่วยวิกฤตโดยเอาวิชาชีพแพทย์ไปช่วย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับท่านค่ะ เข้าสู่รายการแตกประเด็นค่ะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่หยิบยกประเด็นที่สังคมจับตามองกันอยู่ค่ะ มาพูดคุยนะคะ โดยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายด้านค่ะ ส่วนวันนี้ดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการอย่างเช่นเคยนะคะ และตอนนี้นะคะ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมแล้วเช่นกัน แต่ว่าทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง สิบสาม สยามไทยด้วยนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ ต้องขอเชิญคุณผู้ชมค่ะ มาพบกับคุณหมอวรงค์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอค่ะ
สวัสดีครับคุณใบเฟิร์นครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ คุณหมอคะต้องบอกว่าประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองค่ะ ก็คือประเด็นของคดีอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะคะ กับคดีชั้น สิบสี่ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ อยากจะเรียนถามคุณหมอค่ะว่าทำไมคดีระดับชาติเนี่ยถึงใช้เวลานานขนาดนี้นะคะ ทั้งๆที่มีผลเสียต่อประเทศชาติโดยตรงเลยค่ะ
ถ้าเราแฟร์ๆกับคณะกรรมการแพทยสภาเนื่องจากเขามีกระบวนการ คือถ้าอธิบายนิดนึงเนี่ยการเรื่องที่ร้องเรียนคดีนี้ต้องย้ำเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องปกติที่เคยเจอ ปกติแล้วเวลาร้องแพทยสภาจะร้องว่าหมอรักษาผิดเช่นคนไข้คลอดลูกอ่าแม่ตายอะไรเงี้ย
อืม
งั้นการร้องว่าหมอหมอรักษาหมอรักษาผิดเนี่ยมันเป็นวิธีการร้องทั่วๆไปแต่คดีนี้ที่มันพิสดาร คือไม่ป่วยแต่ทำตัวป่วยวิกฤตโดยเอาวิชาชีพแพทย์ไปช่วย ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งอ่ะมันตรวจสอบง่ายนะแต่เนื่องจากว่าแพทยสภาเขาจะต้องผ่านกรรมการสองชุด ชุดแรกคือคณะกรรมการสอบจริยธรรมซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ตรวจสอบที่เรียกว่าสกรีนว่ามีมูลไหม แต่บังเอิญเนี่ยการตรวจสอบตรงนี้มันตรวจสอบผ่านมาละว่ามีมูลจึงเข้าสู่คณะกรรมการชุดที่สองก็คือคณะกรรมการสอบสวนซึ่งตอนนี้อนุกรรมการสอบสวนเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกอย่างเรียบร้อยละมันจึงเข้าสู่ที่ประชุมวันนี้ ของคณะกรรมการแพทยสภาครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าที่สังคมตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่ใช่กรณีที่เป็นคดีของอดีตนายกทักษิณชินวัตร ศาลจะมีการไต่สวนเร็วกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่เป็นความจริงใช่ไหมคะ หรือคุณหมอมีความเห็นว่ายังไงคะ
มันเอาอย่างนี้มันโอเคเราต้องเคารพในกระบวนการตามพรบผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมของคณะกรรมการแพทยสภา แต่ต้องย้ำนะนี่เป็นการ สอบของแพทย์นะเพื่อดูว่าแพทย์ ติดจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพไหมคือเอาความรู้ไปช่วย นักโทษที่ไม่ต้องการอยู่ในคุกเราต้องย้ำนะเดี๋ยวพี่น้องสับสนนะย้ำว่าประเด็นนี้คือกรณีที่เอาความรู้ทางการแพทย์ไปช่วยเหลือนักโทษที่ไม่อยากจะอยู่ในคุกแต่มาอยู่ห้อง วี วี ไอ พี ดังนั้นกระบวนการเนี่ยมันไม่น่าจะซับซ้อน ผมผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็รู้ครับผล
<chuckles> คุณหมอคะ ถ้าพูดถึงความพิเศษค่ะของคดีนี้ค่ะ คดีห้องชั้น สิบสี่ เนี่ยมีความพิเศษกว่าคดีห้องขังอื่นๆยังไงบ้างคะ
จริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเพราะว่าการตรวจสอบว่านักโทษที่ คุณไม่ได้ป่วย แต่คุณต้องการจะเป็นป่วยวิกฤตแล้วต้องการจะอยู่ห้อง วี วี ไอ พี เนี่ยมันตรวจสอบมันง่าย แต่อาจจะมีกำลังภายในเยอะบ้าง คนคนนี้อาจจะมีอิทธิพลเยอะหรือว่ามีพลังเยอะจึงทำให้เรื่องมันดูคนกังวลใจว่าเอ๊ะมีการวิ่งเต้นอะไรอะไรหรือไม่
อืม คุณหมอคะงั้น
ผมแถมอีกนิดแล้วกันผมแถมอีกนิดหนึ่งนะฮะผมเชื่อว่าถ้าจำได้
ค่ะ
ท่านประธานอนุสอบสวนเป็นคนบอกเองเมื่อปลายเดือนมีนาคมว่าเขาสอบแล้วทุกอย่างได้ผลสรุปแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอาเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ของคณะกรรมการแพทยสภาวันที่ สิบ เมษายนและสุดท้ายต้องเลื่อนออกมา ผมให้ข้อสังเกตว่าผมสงสัยว่ามีการใช้กำลังภายในช่วยกัน
อ
เพื่อดึงเกมื
ม
แต่เหตุการณ์ตอนนั้นน่ะมันถูกพวกหมอออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะเพราะเรื่องทางการแพทย์และการตรวจสอบมันง่าย มันเลยทำให้เราเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีบทสรุป
ค่ะ งั้นแสดงว่ากำลังภายในหรือว่าอิทธิพลตรงนี้เนี่ยมีผลที่ทำให้ภาพหลักฐานจากชั้น สิบสี่ ไม่มีหลุดเล็ดลอดออกมาเลย คุณหมอคิดว่าเป็นเช่นนั้นไหมคะ
มันอย่างนี้เนื่องจากเขาทำคือการสอบต่างๆนะเราเข้าใจว่ามันต้องทำเป็นความลับอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนั้นไม่ว่ากันแต่ข่าวที่ผมได้รับออกมาก่อนหน้านี้ เราก็ยืนยันว่า กรรมการแพทยสภาเอาจริง ตัดสินจริง เพื่อกอบกู้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของแพทยสภาอันนี้คือข้อมูล อินไซต์ที่ผมได้รับมา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นค่ะ คุณหมอคะ ตอนนี้มีเสียงจากโซเชียลนะคะ ที่เขาพูดว่ารักษาตัวจริง หรือว่าแค่รักษาฐานอำนาจของอดีตนายกทักษิณชินวัตร ท่านมองเห็นยังไงคะในเรื่องนี้
เขาเอาการเมืองมาผสมกับเรื่องการเจ็บป่วยนะจริงๆมันก็สัมพันธ์กันนิดหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราเราต้องยอมรับอย่างนี้ คุณไปรักษาตัวที่นั่นแต่คุณถ้าคุณไม่ได้ป่วยวิกฤตเนี่ยเท่ากับว่าคุณให้ใช้วิชาชีพแพทย์ไปช่วยคุณ แน่นอนเกิดถ้าแพทยสภามีมติอย่างเป็นทางการออกมานะ มันก็จะสะเทือนไปถึงกระบวนการในการช่วยเหลือ แล้วมันก็จะถูกโยงไปถึงตัวนักโทษชั้นสิบสี่ด้วยว่าเอ้ยคุณติดคุกจริงหรือยัง คุณอาจจะยังไม่ได้ติดคุกจริง ศาลกำลังจะไต่สวนด้วยนะมันยิ่งเอาข้อมูลเหล่านี้ไปถูกเชื่อมโยงได้ว่าคุณยังไม่ได้ติดคุกเพราะคุณได้รับการช่วยเหลือให้ไปอยู่ชั้นสิบสี่ นั้นถามว่าคุณทำแบบนี้จะรักษาฐานอำนาจเหรอ มันจะทำให้เกิดการสั่นคลอนของอำนาจของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งด้วยนะผมเชื่อว่าอย่างนั้น